ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อของ ปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมา พ่อแต้มก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็เลยยาก บ่ได้ลงนะพี่น้อง ครับ ครับนี่คืองวดวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 เมษายน 68 รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ266 227ครับเลขล่างก็ออก 85เนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่เพิ่นให้มางวดนี้พี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ แยกบนแยกล่างมาอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็เตรียมพามาติดตามต่ออีก ครับกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ ครับ 2 พฤษภาคม ครับรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ส่วนบนได้พี่น้องเด้อ บนวิ่งนะครับ 5กับ1ครับปูเน้นที่5นะครับ5กับ1เน้นที่5พี่น้อง จับคู่ได้พี่น้องเด้อ79 59 67นะครับ81 57 17นะครับ6ชุด6หางแต่ว่าก็มีเน้นพี่น้อง59 57นะครับ ครับปูเน้นที่ติดหาเนาะพี่น้อง ครับก็มีเลข3ตัวเนาะ7 5 9 6 7 9 1 8 1 9 1 7นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้องเนื้อปูเน้นให้7 5 9 9 1 7ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ล่างนะพี่น้องเด้อ ครับล่างวิ่ง 9 กับ 7นะครับ เน้นที่ 7นะครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องเด้อมัน ครับจับคู่พี่น้อง 95 94 72 73 76ตัวกันนะพี่น้อง76ครับปูเน้นที่72กับ73นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องบานนี้ตรงแล้วนะพี่น้องเด้อ <laughs> แคปหน้าจอไว้ครับ รัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะบนวิ่ง5กับ1เน้นที่5พี่น้อง เอาติด1ก็มี8117ได้พี่น้องเด้อ ครับปูว่ามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ส่วนล่างวิ่ง9กับ7เน้นที่7นะพี่น้องเนาะ95 94 72 73 76นะครับ ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม